เรามาดูบอร์ดเกมผีถ้วยแก้วของแท้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ข้างในแกะมาจะมีอะไรบ้าง เมื่อก่อนนะต้องสารภาพว่าสมัยซื้อมาเล่นๆเนี่ยก็ซื้อของปลอมนะร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยพวก werewolf อะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพมันแตกต่างกันมาก บางทีของปลอมนี่เจออะไรรู้ป่ะอูโน่ที่สีแม่งอะแยกไม่ออกอะ <laughs> ก็ของแท้เพิ่มไม่เท่าไหร่แต่ดีกว่าเยอะ แล้วนี่ดูนะครับผีถ้วยแก้วนี่กำลังมาแรงนะครับ น่าจะมีช่องไหนไปเล่นบ้างนะโอฮาน่าหรืออะไรเนี่ยเอาไปเล่นนะครับ เกมนี้กำลังดังนะผีถ้วยแก้ว ผลิตโดย บี จี เอ็น นะครับ ก็นายกสมาคมบอร์ดเกมแห่งประเทศไทยพี่วัดนะเรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างโหกล่องแน่นนะเนี่ยถอดยาก นี่นะครับมีคู่มือภาษาไทยภาษาอังกฤษครบเลย มีกระดานของผีถ้วยแก้วแบบกระดาษแข็งเลยอะแล้วมีสองภาษาด้วย มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ เนี่ยเราวางปุ๊บเรียบเลย นี่คือข้อดีของของแท้นะ เราพับเก็บง่ายด้วยนี่นะครับ แล้วดูมันแบบไม่มีรอยสะดุดนะ ลูบไปนี่ไม่สะดุดเลย สิ่งถัดมาครับ มีแก้วมาให้ครับ แก้วแบบมีหูจับนะครับ ให้ผีจับ นี่นะครับ ลูกเต๋าดูดีอ่ะ มีหัวกะโหลกอยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนอันนี้ครับเป็นนาฬิกาทรายมาให้จับเวลาแต่ละรอบนะ ก็โอ้โหของแท้ขนาดนี้ดูดีอ่ะ ถัดมาสุดท้ายก็คือจะเป็นการ์ด อ่า การ์ดแต่ละคนก็จะมี เนี่ย มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย เนี่ย มีไทยอังกฤษ การ์ดก็ดูดีอ่ะ texture ดูดิ เอาง่ายคือชวนเพื่อนไปเล่นคือแบบรู้ว่าเรารวย <laughs> คือแม่งดูดีอ่ะ คือเป็นเกมที่ดูดีน่าเล่นนะ ข้อดีของของแท้นะ ถ้าของแท้ที่สุดนะครับ ต้องดูช็อปนี้นะครับ บี จี เอ็น นะนะ นี่นะครับ เพราะว่าผลิตโดย บี จี เอ็น นะครับ เดี๋ยวเราแปะตะกร้าไว้ได้ด้านล่างนะครับ เนี่ยทุกอย่างคือใส่ช่องไว้แบบพอดีนะ สนุก จะมีคนนึงเป็นผีอะแล้วทุกคนหลับตา จะมีผีลืมตาได้ ดูดิ สนับสนุนของแท้ครับ